เธอจะเหนื่อยยังที่เราใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน จะเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่สายเตรียมไว้สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ถ้าเธอไม่ไหว อยากนั่งเข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เธอแล้วไม่อยากให้ใคร โฟกัสมีน้อยมาก วันนี้มีประมาณไม่กี่นาทีนะ เราคิดว่าเราจะทำอะไรเร็วๆ มายัง มาแล้ว มาแล้วดิ มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนี้เร็วนะ แบบใช้เวลาในการ setting ใดๆเนี่ย แค่ 1 นาที <laughs> 2ละ ตอนนี้ 2 <coughs> มา มีเสียงไหมวันนี้ มันตกเย็นมาก็คือไม่มีเสียงตลอดเลยอ่ะ <laughs> ผู้ประสบภัย ฝุ่น PM 2.5 จะพูดจนกว่ารัฐบาลมันจะออกกฎหมายอะไรสักอย่างออกมาไม่ให้ คนเผา <laughs> ขอโทษ เด้งเลย มีความหมุน กล้องหมุนนิดหน่อย <coughs> ร้านเค้กจ้า ที่แบบ บอกว่า น่าจะไวเนี่ยนะ เพราะว่า เราเคยเจอร้านเค้กแล้วครั้งหนึ่ง นี่เป็นแบบนี้เลย ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเร็วอยู่ เพราะว่าเคยทำมาก่อนแล้วไง จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ วันนี้มาเร็ว <laughs> เดี๋ยวก็แบบ หมดชั่วโมงอยู่ดีแหละ ว่าไหม เริ่ม เห็นไหม ไม่พูดพร่ำทำเพลง น้องนี่กลายเป็นโลโก้ของช่องไปแล้วนะ ยังไม่มีชื่อนะ มาช่วยตั้งชื่อให้น้องได้ น้องเป็นของแถมที่ได้มาจากตอนที่ ซื้อกระเป๋า เป้ <coughs> ร้านเค้ก เมาส์อีกแล้ว <laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไป สมัครงานร้านเค้กด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครฟัง ไลฟ์ไปเรื่อยๆอ่ะ ช่วยลองนับหน่อยนะว่าพี่เหนียมทำ อาชีพมาแล้วกี่อย่าง โอ้ จะมี หลายอาชีพมากเลย แต่ว่าไม่จริงจังสักอย่างไม่มีอะไรทำแบบเป็นจริงเป็นจังสักอย่าง เผลอๆ stream channel เนี่ยก็อาจจะ ไม่จริงจัง จอมแก่น อาจจะเลิกทำภายในไม่กี่ เดือน <laughs> ก็ยังให้เป็นหลักเดือนอยู่นะถือว่าเยอะนะหลักเดือนเนี่ย นี่จะแกะออกให้หมดเลย เพราะว่า มันจะมองเห็น ข้างในที่เป็นตู้โชว์เค้กอ่ะ ตอนนั้นไปสมัครงานร้านเค้กเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องได้แบบบีบเค้กแต่งหน้าเค้กอะไรอย่างงี้แน่เลยอ่ะ <laughs> แล้วมันมีร้านหนึ่งที่เขาแบบ เปิดรับสมัครพอดีแล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านด้วย ก็รีบไปเลย การสัมภาษณ์งานใช้เวลา1วัน สมมติว่าไปตั้งแต่ 9 โมง 10 โมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จำได้ว่า พี่เขาให้ทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวก่อน พี่เขาให้ ที่จำได้เลยก็คือให้ล้างจาน <laughs> เราก็เข้าใจแหละมันต้อง ล้างจานเนาะ เป็นเด็กใหม่ เด็กใหม่มันก็ต้องล้างจาน แต่ไม่ใช่การล้างจานธรรมดานะเป็นการล้างจานแบบ จับเวลาเอาเครื่องจับเวลาแบบในครัวมาจับ แกก็นับถอยหลังว่า20นาทีเนี่ยเราจะเสร็จไหมแล้วมันจะสะอาดไหมแล้ว อะไรอ่ะ <coughs> มันจะครบไหม จะล้างได้ครบไหมใน20นาทีเนี่ย แล้วมันก็เป็น จานแบบ อุปกรณ์ทำเค้กอะ อุปกรณ์ทำเค้กมันก็จะเป็นมันๆอะเป็นครีมครีมอย่างเงี้ย ไม่ใช่จะล้างกันง่ายๆ เขาก็จะดูว่า ถ้าเขาไม่บอกอะไรเลยแล้วเราจะล้างยังไง <laughs> คือตอนเช้าไปถึงอะไปสัมภาษณ์ก่อนนะว่า ทำไมถึงมาสมัครมีความ ชอบด้านนี้มาก่อนหรือเปล่า อ้าวทำไมล่ะทำไมไม่มีประสบการณ์ อยู่ๆนึกมาก็มา หรือว่าอยากได้อะไรมีความสามารถด้านไหนอื่นๆอีกบ้าง พอตอนเที่ยงให้ล้างจานใช่ไหม ล้างจานเสร็จแกก็ปลอบใจ ด้วยการเลี้ยงข้าว ยังไม่จบนะ การสัมภาษณ์งานยังไม่จบ แกก็จะถามไปเรื่อยๆว่าแบบ อารมณ์ว่าเราเป็นใครมาจากไหนอยู่ที่ไหน คือถามสัพเพเหระไปเรื่อยๆอ่ะ คุยจ้อเลย เสร็จแล้วก็ ให้จัดดอกไม้ <laughs> อ๋อใช่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่จำได้ก็คือ ตอนที่คุยกันน่ะ ตอนเช้าอ่ะ ที่เขาถามว่า เราอะทำอะไรมาก่อนบ้างเงี้ย เราก็เล่าไปหมดเนาะว่าเราทำพวกแบบ เราเป็นพวกแบบ เวลาไปอยู่ที่ไหนเราจะเป็น ตากล้องอะไรพวกเนี้ย ทุกที่ที่เคย อยู่มา เขาก็เลยให้เราแบบบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ระหว่างที่สัมภาษณ์อะ ไม่ว่าพี่อะ ให้ทำอะไรเนี่ย ให้น้องเนี่ยนะ เก็บภาพไว้ด้วย ประมวลอะประมวลเหมือน ให้ทำยังไงก็ได้ เดี๋ยว เสร็จแล้วอ่ะ จะให้ทำออกมาเป็นคลิปสรุปเนี่ย เขารู้ว่าเราทำคลิปได้อะไรได้ ตอนล้างจานเราก็ ไม่ได้อัดคลิปนะ แต่ว่าเราถ่าย เป็น before after ไว้ แล้วก็มีตอน ให้จัดดอกไม้ก็เหมือนกัน โห คือตอนนั้นมีแค่มือถือแบบ ง่ายๆเนาะ แต่ก็พอจะทำอะไรได้หลายอย่างเนี่ย มีการบันทึกหน้าจอว่า เฮ้ย เราเข้าไป search นะว่าเราอยาก จัดดอกไม้แบบนี้ search ใน Pinterest <laughs> ว่าเราอยากได้ดอกไม้แบบนี้ แล้วเราก็หยิบกระดาษจากร้านของเขาขึ้นมา หยิบดอกไม้ออกมาจัดเป็นช่อยังไง อะไรอย่างงี้ ก็เป็น before and after อยู่ดี เพราะว่าตอนระหว่างทำมันไม่สามารถ ถ่ายได้เนาะ ไม่งั้น ต้องเรียกคนอื่นมาหรือไม่ก็ต้องวิ่งกลับบ้านไปเอาขาตั้งกล้อง แล้วก็มีให้วาดรูป เป็น รูปการ์ตูนอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายครั้งเขา ทำเค้กตามออเดอร์เขาก็จะ ต้องวาดสิ่งที่ลูกค้าสั่ง เขาก็ให้เราวาดบนกระดาษก่อน เสร็จแล้วก็ ให้วาด บนของจริง เอ้ย เหมือนจะไม่ได้วาดบนจริงนะ แบบบีบครีมอะยังไม่ได้บีบจริง <coughs> แต่เขาให้อันนี้ก่อน ให้ทำอะไรวะ ให้วาด ดอกไม้ ให้วาด แบบลวดลายดอกไม้อย่างเงี้ย เหมือนร้านเขาจะทำ บีบครีมเป็นลายดอกวิจิตร <laughs> แบบดอกไม้ย้วยๆอย่างเงี้ย เราก็ไป search เลย หาแบบที่อยากวาดแล้วก็ วาดใส่กระดาษ ไม่ได้บีบจริง <coughs> แล้วก็ วาดการ์ตูนใช่ไหม วาดดอกไม้ใช่ไหม แล้วก็ทำอะไรอีกอะ ให้ อึบ อึ อุ๊ย <laughs> วาดการ์ตูน วาดดอกไม้ แล้วก็ ให้ทำเค้กจริงแต่เป็นคัพเค้ก คัพเค้กที่ตกแต่งด้วย ดอกไม้กินได้ ใบไม้กินได้ อะไรอย่างงี้ <coughs> อันเนี้ยได้บีบจริง เขาก็สอนบีบก่อนนะ แบบง่ายๆ บีบใส่กระดาษไขก่อน ยังไม่ได้ลงบนคัพเค้ก แล้วก็พอได้แล้วก็บีบใส่คัพเค้ก ให้ทำออกมา2อัน ให้ออกแบบเอง แล้วก็เหมือนเดิมเลยก็ไปดูแบบตาม ในเน็ตอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ดูแบบในเน็ตเสร็จแล้วก็ 15 16 17แล้วก็บีบ แล้วเขาก็จะแบบมีถามด้วยนะว่า อันเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรทำไมถึงใช้ดอกไม้สีนี้กับสีนี้อย่างเงี้ยทำไมถึงผูกโบแบบนี้ ใช้สีนี้เพราะอะไร เออเขาก็ใจดีนะเขาแบบใจเย็นกันมากเลย แล้วก็ค่อยๆแบบ ไล่ถามไปทีละอย่างชวนคุยไปทั้งวันเลยอะอยู่ในนั้นอะทั้งวันคือน้องคนอื่น ที่เขาทำงานเขาก็ทำของเขาไปนะเขาก็ไม่ได้มาอะไร <laughs> เออ เจ้าของร้านก็สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆ 18อยู่ไหนเนี่ย 18คืออะไรอ๋อ ต้นไม้ มีต้นไม้อยู่ในร้าน โอเค มีทำไมอ๋อ เดี๋ยวก่อนนะนึกก่อนทำอะไรอีก มีแต่งเค้กผูกโบแล้วใช่ไหม <coughs> ก็ประมาณนี้มั้งถ้าจำไม่ผิด นึกไม่ออกละ เออ แต่ไอ้คัพเค้กที่เป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่กินได้อะนะ เหมือนจะเป็นเหมือน signature ของร้านเขาอะ โอ้อารมณ์ประมาณนั้นเลย เขาก็เลยเหมือนอยากให้เราได้ลองทำ เออ ส่วนเรื่องอื่นเรื่องแบบการอบเค้กหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีสูตรของมัน เออ เขาก็เลยให้เราอะทำทุกอย่างเองโดยที่ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยไง ให้เราหาวิธีตาม YouTube หรือตามที่ไหนก็ตามเนี้ย แล้วเขาก็แอบดูเราว่าแบบเวลาเราไปเจอวิธีทำในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรพวกเนี้ย เรา follow <coughs> เรา follow ตามนั้นเลยหรือเปล่า เพราะเขาอะก็บอกว่า เออ บางอย่างเราอะดูแล้วเราอะทำเลย เหมือนแบบเราอะเป็นคนที่ชอบคิดวิธี ของเราเองเงี้ย คือไม่ดูวิธีการ <laughs> ของผู้เชี่ยวชาญอะไรใดๆ เหมือนเราอะ กะเกณฑ์การ ขั้นตอนวิธีการทำการแก้ปัญหา ตามใจเราเองอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้า เราจะต้องมาทำงานอย่างพวกอาหาร อาหารอะไรที่มันมีสูตร เฉพาะเจาะจงอะ มันจะปรับ ไปเรื่อยอะไม่ได้เลย 12 13 12 13คือตรงนี้ เฮ้ย อย่างงี้เหรอ นี่เหรอ 21 22เอ้ยไม่ใช่23 24 23 24อยู่ไหน23 24อยู่ไหน อันนี้21 22หืม หืม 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 อ๋ออยู่นี่ <coughs> อยู่ตรงนี้ไง อันนี้อยู่ตรงนี้ไง อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ถูกละ ขอใส่นี้ก่อน <coughs> อย่างตอนที่เราจัดดอกไม้อย่างเงี้ย เราอะคือ พอดูรูปใน Pinterest เห็นแล้วปุ๊บถูกใจปุ๊บเรา หยิบเลยจัดช่อเลยอะคือไม่ได้ดูว่า เออมันมี ขั้นตอนนะมัน <laughs> เขาเริ่มจากอะไรต่อด้วยอะไรอะไรเงี้ย เราเห็นปุ๊บเรากะว่า โอ้ตรงนี้ก่อนแน่เลยแล้วเราก็ทำเลยแล้วมันก็บางทีก็แบบออกมาบิดเบี้ยวใช่ไหมล่ะเออ แล้วก็อ๋อเลโลโลโลมันเป็นอย่างนี้โลโลโล เงี้ย <coughs> คือเขาน่ารักมากเลยอะคนที่สัมภาษณ์งานเจ้าของร้านอะ เหมือนจะได้ทำอย่างอื่นอีกนะแต่นึกไม่ออกแต่สุดท้ายก็คือเขาก็ให้เราอะ ไป เอาคลิปที่อัดไป ถ่ายไปอะ เอาไปตัดต่อมา แล้วก็ส่งมาให้เขาดูเว้ย คือเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาอะ โอเคกับเราไหมอย่างเงี้ย <laughs> กับการรับเป็นลูกจ้างเพิ่มเงี้ย แล้วจะรับเป็นหน้าที่ตำแหน่งอะไรอะแต่เราก็เดาแล้วว่าแบบ ให้เราอะไปตัดต่อทำ marketing <laughs> แน่เลย <coughs> คือไม่ใช่ว่า ไม่โอเคนะ หรือว่ากลัวว่าจะต้องทำแบบนั้นอย่างเดียวนะ คือเดาว่าแกคงให้ทำทุกอย่างแหละ คือเราคงได้ทำเค้กอย่างที่เราอยากทำนั่นแหละ แต่ตอนนั้นน่ะมันอารมณ์ว่าแบบ คือเราเพิ่ง แบบ ยังไงอะ ทรมาจากงานพวกเนี้ยมา พวกตัดต่อ พวกอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับมันมานาน แล้วก็ ไม่อยากจะทำอีกต่อไปแล้ว <laughs> แต่พี่ก็จะให้หนูทำอีก คือเราก็รู้แหละว่า เป็นเรื่องเดียวที่เราทำได้ดีตอนนั้นนะ แต่มัน อยากเปลี่ยนอะ ไม่งั้นจะมาสมัครงานในสิ่งที่เราไม่เคยทำทำไมใช่ไหม ชึบ นี่ เฮ้ย ใกล้เสร็จแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย 11 นาที สุดท้ายเราก็กลับมา แล้วก็ ตัดต่อ เป็นคลิปเสร็จเรียบร้อยนะ ว่าแบบใน1วันทำอะไรบ้างที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งไปให้พี่เขา แล้วเขาก็เออโอเคนะ แต่เราก็บอกไปด้วยว่า เออหนูคงไม่ไปทำงานร้านพี่นะคะ ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ <laughs> นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็สนุกมากเลยอะวันนั้นอะไรเงี้ย รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าได้ทำงานร่วมกับเขาจริงๆก็คง อบอุ่นดีอะดูเป็น คนที่อบอุ่นทั้งคู่เลย เขาเป็นสามีภรรยาเนาะ น่าจะเป็นคนที่ น่านับถือคนหนึ่ง ตอนนี้จำชื่อเขาไม่ได้ละ ลืมไปละ เมื่อวานเพิ่งผ่านหน้าร้านเขา ตอนที่ไป ซื้ออาหารแมว ก็เนี่ยคืออยู่ใกล้ๆนี่เลยอ่ะ อยู่ใกล้ๆที่พักนี่เลยอ่ะ ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆร้านที่เราไปซื้ออาหารแมวทรายแมวเป็นประจำอะนะ แต่ว่าร้านเขาดูแบบ ไม่รู้ว่าเขา ผ่านพ้นช่วงโควิดมาแบบไหนอะตอนนั้นที่ไปทำ ก็คือน่าจะก่อนโควิดนิดหน่อยอะนะ หลังจากนั้นก็คือเหมือน ตอนที่ผ่านไป ช่วงหลังๆอะ ร้านมันดูเงียบๆเหมือนไม่ได้ทำแล้ว คือป้ายก็เอาลงแล้ว เหลือแค่ป้ายแบนเนอร์ที่แบบ มันติดอยู่ บนกันศาสตร์อะ แต่ธงหน้าร้านก็คือก็ไม่ได้เอาออกมาตั้งแล้ว เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเขายังเปิดเป็นร้านเค้กอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไม่เคยเจอพี่เขาอีกเลย นั่นแหละ ถ้าให้เจอก็คือ จำไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าไปเจอกันข้างนอก ก็จำไม่ได้หรอก ไม่ค่อยจำหน้าใครอยู่ละปกติ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือร้านเค้กของเรา เฮ้ย อ้าว ลืมอ่านชื่อเรื่อง ลืมอ่านเนื้อเรื่องว่ะ ไหลมากเลยนะ วันนี้ไม่มีใครเตือนเลย ใครจะมาเตือนกันคนดูหนึ่งคนเท่าเดิมเนี่ย อ่ะ เอาใหม่นะ อันนี้เป็นร้านเค้กที่อยู่ในซีรีส์บ้านร้านค้ายุโรป มี10แบบ เราเคยเจอหรือยังเนี่ย อ๋อ เราเคยเจอแล้ว เราเคยทำไปแล้ว ก็คือร้าน ขายเสื้อผ้าวันก่อน ที่เป็นอมาตะ แฟชั่นสโตร์ อ้าว มันอ่านว่าอามาตะแฟชั่นสโตร์เหรอ วันนั้นเราอ่านว่าอามาตา เนื้อเรื่องของร้านเค้กนะคะ ชื่อร้าน หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไป search เอา Der Kuchenweiss ร้านเค้ก ภาษาอะไรก่อน จาจาเกิลเป็นคนที่ชื่นชอบขนมเค้กและของหวานเป็นชีวิตจิตใจ สมมติว่าเป็นพี่นากรุณาโบคำศรีอีกเลย <laughs> วันนี้พาไปเที่ยวยุโรป จาจาเกิลเป็นคนที่ชื่นชอบขนมเค้กและของหวานเป็นชีวิตจิตใจ เรียกได้ว่าเป็นสายกินเบเกอรี่ตัวยงเลยก็ว่าได้ และด้วยความที่เป็น cake and dessert blogger ชื่อดังในโซเชียล เลยพลาดไม่ได้ที่จะพาทุกๆคนไปชมชิมที่ร้านเค้กและของหวานชื่อดัง แห่งเมืองนูนเบิร์กประเทศเยอรมัน ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องขนมอบแสนอร่อย โดยร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดและเปิดมานานกว่า 50 ปี เมนูยอดฮิตคือชีสเค้กหน้าไหม้โรยด้วยส้ม สตรอเบอรี่ กีวี บลูเบอรี่ ครัวซองหลากหลายไส้ เค้กแบล็คฟอเรสต์ หรือเค้กหลายชั้นสอดไส้ช็อกโกแลตเชอร์รี่ และเคลือบด้วยวิปครีม โอ้โห นี่คือสวรรค์ของคนรักเค้กอย่างฉัน ดูสิคะทุกคน มันช่างหอม หวาน และอร่อยโดนใจถึงเพียงนี้ หลังๆ เริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> เออ ปกติพี่นาเขาไม่อันนี้ เขาไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เรามารีวิวก่อนนะคะ ร้านเค้กก็จะหน้าตาข้างหน้าร้านก็จะประมาณนี้ เราเห็นข้างในไหมอะ ข้างในอะจะมี ตู้วางเค้กขายก็ชั้นบนจะเป็นน่าจะเป็นตู้เก็บเครื่องดื่มหรือไม่ก็ ไอ อุปกรณ์ พวกวัสดุในการทำอะไรพวกนี้นะ ไม่แน่ใจ ข้างในลึกๆเข้าไปอ่ะจะเป็นเมนู อยู่ข้างบนอ่ะแต่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่จากมุมนี้ น้องก็ยืนขายอยู่ข้างหน้าร้านนะ แล้วก็ถือคัพเค้กชิ้นเล็กเอาไว้ ตรงนี้ก็มี ป้ายคำว่าเค้กใหญ่มาก อันนี้ก็กลัวไม่รู้ว่าเป็นร้านเค้กก็ทำเค้กซะใหญ่เลยอยู่ข้างบน เนี่ยเห็นเคาน์เตอร์ที่ขายเค้กไหมอยู่ข้างล่าง แล้วก็ ข้างบนเป็นตู้เก็บของ <laughs> อันนี้คือ detail ของมัน ข้างหลังร้านไม่มีอะไรนะ มีต้นไม้อยู่3ต้น อ๋อ แล้วก็นี่ด้านข้างเนาะที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ โอเค ก็ถือว่าไม่ยากนะ วันนี้ง่ายๆ ไม่มีตรงไหนยากเลย ง่ายมาก งั้นก็ bye bye กันไปตรงนี้เลยละกัน bye bye จะให้แต่งเรื่องไหม ไม่เอาแล้วเนาะ ไม่เอาแล้วเนาะ รีบ วันนี้รีบ ไปละ bye